ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
ก็ส่งท้ายช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของนักกอล์ฟที่ชื่อว่า ทีเค รัชชานนท์คือตอนนี้ติดเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 11 ปี เป็น1 ใน
ครับ
3 ตัวแทนของนักกีฬาไทย แต่ว่าจริงๆแล้วอายุเพียงแค่ 8 ขวบเท่านั้น
ครับ
คือฝีมือสุดยอดมากๆ ไปดูเรื่องราวของเขากันค่ะ แล้วกลับมาเจอกันในช่วงหน้าค่ะ
ไอดอลของน้องทีเคคือใคร
ไทเกอร์วูดส์เขาขยันแล้วเขาอดทน เขามีระเบียบวินัย ก็พยายามปรับใช้ทุกข้อครับ
ทีเค รัชชานนท์ฉันทนานุวัฒน์ก้านเหล็ก wonder kid ของไทย ความสำเร็จบนกรีนระดับโลกของน้องทีเคที่เกิดจากการมีไทเกอร์วูดเป็นแบบอย่าง เสริมด้วยพลังจากครอบครัวที่เอาใจใส่ สนับสนุน ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นตั้งแต่ยังเด็ก
ตอนที่เริ่มเล่นใหม่ๆยังไม่ได้จริงจังคิดจริงจังอะไรมากก็สอนเองแต่พอเริ่มแข่งขันก็เลยต้องหาโปรครับคนที่รู้จริงมาช่วยสอนตารางซ้อมของเขามันค่อนข้างจะตายตัวเพราะหลังเลิกเรียนไปรับจากที่โรงเรียนก็มาซ้อม
ก็เลิกเรียนเสร็จมาถึงนี้ประมาณ3 โมงแล้วก็ chip drive putt ครับพ่อจะเน้น chip putt เพราะว่าระยะได้สู้เขาไม่ได้ ก็เลยต้องเน้น chip putt
แต่การฝึกซ้อมนี่มันหยุดไม่ได้ครับถ้าคิดจะเล่นกีฬานี่ ต้องขยันนะครับจากที่เขาซ้อมอยู่ทุกวันนี้ดูเหมือนหนักแต่สำหรับตัวเขาผมว่ากำลังดีครับเป็นเพราะว่าเขาชอบด้วยมั้งฮะก็เลยเล่นได้สบายๆผมว่าเขาเป็นคนเรียนรู้เร็ว แล้วก็ส่งเสริมเขาตรงนี้ผลักดันเขาพัฒนาได้ไม่หยุดเลยครับ
นอกเหนือจากจะมีไอดอลและคุณพ่อเป็นแรงผลักดันสำคัญแล้ว น้องทีเคยังมีข้อความที่เป็นคติประจำใจ ที่น้องทีเคใช้เป็นแรงฮึดในการแข่งขันทุกครั้งอีกด้วย
ตอนที่ไปแข่งเราได้แชมป์โลกครั้งแรกก็ไปเจอที่ สนามกอล์ฟคอลินาพาร์คบนเก้าอี้อ่ะแบบมันจะมีเก้าอี้ทุกหลุมใช่ไหมไอ้หลุมนี้มันเขียนว่า winner never quit and quitters never win ผู้ชนะไม่เคยยอมแพ้แล้วผู้ยอมแพ้ไม่เคยชนะ ก็ทำตามมาแล้วก็ออกจะได้แชมป์เยอะเลย ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่
จะเห็นได้ว่าเส้นทางบนกรีนหญ้าของน้องทีเคก็ไม่ต่างจากไทเกอร์วูดไอดอลของเจ้าตัว ที่เริ่มต้นจากแรงผลักดันของครอบครัวสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งการจะไปถึงจุดนั้นได้ สิ่งสำคัญก็คือ ความตั้งใจจริงจากตัวน้องทีเคเอง และแรงสนับสนุนจากครอบครัว เพื่อไปให้ถึงจุดหมายที่ตั้งไว้
ก็อยากส่งเสริมเขาอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเขาใจยังรักอยู่ซึ่งดูแล้วว่าเขาชอบมากไม่มีแววว่าจะหยุดก็พยายามจะทำทุกอย่างผลักดันเข้าไปถึงที่สุดครับคอยวางแผนคอยดูพัฒนาการอะไรที่ดีก็ควรจะส่งเสริมต่ออะไรไม่ดี มาแก้ไขครับก็ดีใจนะฮะว่าเขา ทำหลายๆเรื่องขึ้นมาซึ่งเราไม่สามารถทำได้ในวัยเด็กของเราดีใจครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์